โอ้ระบบบังคับนะครับมี2อย่างเลยนะฮะ ใช้ทั้งหางเสือเครื่องยนต์แล้วก็มีพวงมาลัยด้วยนะครับมาเป็นระบบ 2 in 1 ครับ อ๋อตอนนี้เกยตื้นครับ ไอ้ยาเรือเกยตื้นแล้วนะครับ ทำไงดีครับ ตอนนี้เหตุการณ์นะครับเรือเกยตื้นนะครับ เข้าฟาก วัดชัยมงคลยังไม่ได้ครับ เกยตื้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้กำลังวิทยุเรียกกำลังเสริมมานะครับเรือเกยตื้นครับตีโค้งทีเดียวครับมาเข้าโค้งนิดเดียวพลาดเลยอะ โอ้ระบบบังคับนะครับมี2อย่างเลยนะฮะ ใช้ทั้งหางเสือเครื่องยนต์แล้วก็มีพวงมาลัยด้วยนะครับมาเป็นระบบ 2 in 1 ครับ อ๋อตอนนี้เกยตื้นครับ ไอ้ยาเรือเกยตื้นแล้วนะครับ ทำไงดีครับ ตอนนี้เหตุการณ์นะครับเรือเกยตื้นนะครับ เข้าฟาก วัดชัยมงคลยังไม่ได้ครับ เกยตื้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้กำลังวิทยุเรียกกำลังเสริมมานะครับเรือเกยตื้นครับตีโค้งทีเดียวครับมาเข้าโค้งนิดเดียวพลาดเลยอะ ตอนนี้เรียกเรืออีกลำหนึ่งนะครับมาช่วยแล้วนะครับเป็น2ลำครับ เรามาดูวิธีการนะครับกู้เรือด้านขวานวมินทร์นี้เกยตื้นอยู่นะครับว่าจะทำอย่างไรนะครับ เหตุการณ์นี้นะครับเป็นเหตุการณ์สดๆเลยครับ เรือลำนี้นะครับเป็นเรือที่มาล่องแม่น้ำปิงครับ ให้นักท่องเที่ยวชมนะท่านใดที่มาเชียงใหม่อยากจะลองล่องแม่น้ำปิงก็เรียนเชิญนะครับท่าเรือจะขึ้นอยู่ที่วัดชัยมงคลตรงนี้ครับนี่ครับ ตอนนี้ที่ผมเห็นนะครับก็จะนำเชือกนะครับผูก ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งน่าจะใช้เป็น ช่วยกันลากนะ ตัดสินใจลากที่หัวเรือนะครับหัวเรือให้ผมมองว่าเขาน่าจะลากท้ายเรือออกเพราะท้ายเรือมันหนัก เอาท้ายสะบัดออกไป เขาสตาร์ทเครื่องแล้วครับ มาดูวิธีการกู้เรือนะครับ เขาผูกเชือกที่ตำแหน่งเสาเรือ ที่ติดด้านซ้าย ดึงเขาดึงอย่างนี้หัวมันจะเข้าไปไง อันนี้ใช้วิธีการดึงดึงดึงเอ้าหลุด ที่สาเหตุเขาไม่ลากท้ายเรือเพราะมันมีหางเสือนะครับหางเสือเรือมันจะมีอีกอันหนึ่ง นะครับมันหางเสือเป็นไม้ มันอัดแน่นเข้าไปที่ร่องนะครับ ในพื้นท้องน้ำ เพราะฉะนั้นลากท้ายเรือไม่ได้เขาเลยตัดสินใจลากที่ หัวเรือเราก็คิดว่าลากท้ายเรือได้ คือเรือนี้เขาใช้หางเสือเนี่ย สองอันนะครับปกติเรือแถวแถวบางบัวทองบ้านผมนี่หางเสือมันใช้หางของตัว ใบพัดตรงนี้เป็นหางเสือแต่อันนี้ เรือใหญ่ก็เลยมีหางเสือเป็นไม้ อีกจุดหนึ่งนะครับ ชมวิธีการกู้กันนะครับว่าเขาจะกู้อย่างไร เผื่อวันหนึ่งมีเรือ นะมีเรือแบบเขาผมก็จะได้กู้ภัยได้วินไหมพี่ <laughs> วินผมต้อง วินตรงไหนเนี่ยเอาเรือติดวินได้ไหม ก็น่าจะได้ เราไปจอดอยู่เอารถไปจอดฝั่งนู้นครับนู้นฝั่งนู้นฝั่งแม่น้ำตรงนู้น เสร็จแล้วก็วิน ข้ามลำน้ำมาวันนี้ไม่ได้เอาโฟร์วินมา ไหนๆก็ได้เห็นเหตุการณ์เฉพาะหน้านะครับใครมาเชียงใหม่อยากมาล่องเรือนะครับแม่ปิงริเวอร์ นะครับ ครูซนะท่าวัดชัยมงคลติดต่อได้เลยนะผมเองก็ยังไม่เคยล่องเดี๋ยวจะมาล่องวันสองวันเนี่ย คนกรุงเทพมาล่องกันจังคนเชียงใหม่ไม่เคยล่องเลยอายก็เป็นว่าเลย <laughs> เขาล่องอะไรรู้สึกจะ คนละไม่กี่ร้อยนะ053 252 873อ่ะดูการกู้เรือการกระชากนะครับเครื่องยนต์เป็นดีเซลนะโอ้โหท่อ นะครับไอเสีย ดึงแล้วครับจะใช้แรงกระชาก มาเรียบร้อยแล้วออกตัวดึงป๊าบโอ้โหสายครับสายสายสายโอ้โห น้ำตรงนี้ก็ลึกโอ้โหนี่ดูลีลาครับแสดวไหมครับโอ้โหลีลามาแล้วอ้าวดึงดึงโอ้โหเหลือน หนักมากหนักมาก ต้องงัดต้องงัด หัวเริ่มออกแล้วโอ้โหลีลาการใส่ กู้ภัย เจ๋งเป้งมาแล้วมาแล้วโอ้โหเนี่ยตีวงแล้วตีวงแล้วมาสุดยอด เรียบร้อยโอ้โหนะครับ เป็นการกู้ภัยเห็นไหมครับนี่เพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตเนี่ยนะ ตอนอายุเนี่ยปีนี้ขึ้น54แล้ว เป็นการดึงเรือช่วยกันนะครับโอเคนะครับขออนุญาตจบคลิปครับ